สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สานต่อทุกเส้นทางแห่งความสุขสู่ปวงประชา เปิดตัว สารคดีชุดพิเศษ ประโยชน์สุขของแผ่นดิน
ในปีนี้เป็นปีมหามงคล เราเห็นว่าการทำสารคดีต่างๆ พวกนี้จะทำให้ พี่น้องประชาชนของเราได้รับทราบว่าการเริ่มโครงการของพระองค์ท่านนั้นน่ะได้ มีการศึกษามีการ ดำเนินการทดสอบต่างๆ พวกนี้จนสำเร็จก่อนที่จะพระราชทานลงมา ชาวบ้านนั้นสามารถบริหารจัดการโครงการได้เอง เพราะว่าชาวบ้านคือเจ้าของโครงการ ให้องค์ความรู้เขาเพื่อที่เขาจัดการบริหารด้วยตัวเขาเองอย่างยั่งยืนต่อไปครับผม
ทุกโครงการสืบสานความสุขทั่วผืนแผ่นดินไทย